ด่านศุลกากรแม่สอดร่วมกับศูนย์เอ็กซเรย์และเทคโนโลยีศุลกากรสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังส่วนควบคุมทางศุลกากรสำนักงานศุลกากรภาคที่ 3 และส่วนสืบสวนปราบปราม 3 กองสืบสวนและปราบปรามตรวจยึดเครื่องเล่นเกมตู้คีบตุ๊กตาครบชุดจำนวน 23 ตู้มูลค่าประมาณ 800,000 บาทหลังสำแดงเท็จเป็นตุ๊กตาและของเล่นเด็กเตรียมส่งข้ามแดนไปฝั่งเมียนมา นายยอดพลวิชยกุลนายด่านศุลกากรแม่สอดนายแสงอรุณพงแพทย์ผู้อำนวยการส่วนควบคุมทางศุลกากรและนายสุภกิจท้วมทองผู้อำนวยการส่วนบริหารศุลกากรแถลงผลการปฏิบัติงานด้านการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดทางกฎหมายศุลกากรหรือกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องโดยได้ตรวจยึดเครื่องเล่นเกมตู้คีบตุ๊กตายี่ห้อลัคกี้สตาร์จำนวน 23 ตู้มูลค่าประมาณ 800,000 บาทซึ่งการดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของกรมศุลกากรในการปกป้องสังคมจากสินค้าผิดกฎหมายการคุ้มครองผู้บริโภคและสนับสนุนการค้าอย่างเป็นธรรมซึ่งเป็นความร่วมมือของด่านศุลกากรแม่สอดร่วมกับศูนย์เอ็กซเรย์และเทคโนโลยีศุลกากรสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังส่วนควบคุมทางศุลกากรสำนักงานศุลกากรภาคที่ 3 และส่วนสืบสวนปราบปราม 3 กองสืบสวนและปราบปรามโดยนายยอดพลวิชยกุลนายด่านศุลกากรแม่สอดเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการศุลกากรที่ 1 ส่วนบริการศุลกากรฝ่ายสืบสวนและปราบปรามส่วนควบคุมทางศุลกากรด่านศุลกากรแม่สอดร่วมกับส่วนควบคุมทางศุลกากรสำนักงานศุลกากรภาคที่ 3 และส่วนสืบสวนปราบปราม 3 และปราบปรามได้ร่วมกันตรวจสอบสินค้าผ่านแดนเนื่องจากมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าเป็นของผิดกฎหมายที่เกี่ยวกับการผ่านแดนเนื่องจากมีการสำแดงเอกสารเป็นการส่งสินค้าและของเล่นตุ๊กตาไปยังฝั่งเมียนมาแต่จากผลการตรวจสอบพบเครื่องเล่นเกมตู้คีบตุ๊กตาครบชุดสมบูรณ์ยี่ห้อลัคกี้สตาร์จำนวน 23 ตู้มูลค่าประมาณ 800,000 บาทกรณีดังกล่าวเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากรพ.ศ. 2560 และประกาศกระทรวงพาณิชย์เรื่องสินค้าต้องห้ามนำผ่านราชอาณาจักรพ.ศ. 2559 และประกาศกระทรวงพาณิชย์เรื่องการนำเครื่องเล่นเกมเข้ามาในราชอาณาจักรพ.ศ. 2548 จึงได้ตรวจยึดสินค้าทั้งหมดเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป